วันนี้มาพบกับเด็กน้อยGeZussที่ต้องปะทะกับ นายพลอาคาอินุ และมนุษย์เงือกสุดโหดโฮดี้และในท้ายคลิปผมจะ เปลี่ยนผลปีศาจใหม่นะครับผมมารอลุ้นกันว่าผมจะได้ผลอะไร อย่าลืมกดไลค์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆGeZussเด็กน้อยคนนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ พบกับสติ๊กเกอร์ไลน์สุดเจ๋ง ครบทุกท่าทางในแฟตบอยเด็กอ้วนหน้ากลมซื้อได้แล้วใต้คลิป ผมเดินทางมาที่เมืองหลวงนะครับผมเดินทางไปเสร็จปุ๊บเจอป้ายครับผมเอ้านี่มันตัวผมนี่นารูปหล่อเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าเจออาลองครับผมอาลองที่กำลังใช้ดาบพายุหมุนอยู่และก็สู้กับผู้เล่นตัวสีฟ้าๆนะครับผมเห็นดาบมันอุ้ยดาบมันสวยครับผมก็เลยอยากจะได้มาก็เลยจำเป็นจะต้องขโมยมันมานะครับผมใช้ท่าอย่างรุนแรงนะครับและใช้ท่าสายฟ้าฆ่ามันไปในที่สุดนะครับผมผู้เล่นสีฟ้าก็โมโหผมแต่ผมรีบหนีมาครับผมเพื่อที่จะมาเกาะลิงต่อทำอะไรนะครับเพื่อจะมาแย่งดาบจากแสงคูดแต่ระหว่างนั้นนะครับผมผู้เล่นแสงมันยิงแสงใส่ผมใหญ่เลยทำยังไงดีเนี่ยครับผมก็หลบไปหลบมานะครับและก็ไม่อยากจะทำร้ายเขาเลยนะครับใช้หมัดลาวาและพร้อมกับท่าลาวาทะลักโจมตีมันไปอย่างไม่หยุดยั้งและก็ใช้ท่าลาวาระเบิดจนฆ่ามันจนได้นะครับ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับที่จะฆ่าผู้เล่นแบบนี้นะครับผม ระหว่างที่ผมกำลังเดินไปเดินมาเสร็จปุ๊บผมเห็นผู้เล่นคนหนึ่งครับกำลังต่อสู้กับแชงคูดอยู่นะครับผมเฮ้ยอันนี้มันเป้าหมายของผมนี่ผมจะเข้าไปโจมตีมันนะเพื่อที่จะขโมยดาบมันไง แล้วผมก็โจมตีจากข้างหลังนะครับเป็นท่าถนัดของผมนะครับผมและก็ใช้ท่าลาวาต่างๆครับทั้งลาวาระเบิดลาวาตบนะครับผมแชงคูดวิ่งเข้ามา ปุ๊บต่อยครับต่อยสวนไปโอ้โหเฮ้ยเกือบตายเราฟันแรกกับเขาไม่ได้นะครับเขาโจมตีเราแรงมากและไอ้นี่มันเข้ามาโจมตีผมตอนไหนเนี่ยจนผมตายไปในที่สุดนะครับผม ไม่ยอมแพ้นะครับผมเห็นมันโจมตีผมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะโจมตีเขาซะก่อน ยิงซะหน่อยปุ้มเอาไอ้นี่มันใช้ท่าไม่ตายรีบหลบก่อนครับผมเจอแชงคูดอยู่นะโจมตีแชงคูดจะตายแล้วเข้าไปโจมตีใกล้ๆนะครับผมแชงคุดล้มนะครับผมเข้าไปโจมตีด้วยลาวาระเบิดจนตายและได้ดาบเซเบอร์มาในที่สุดนะครับผม ผู้เล่นคนนี้เขาไม่พอใจผมอย่างหนักนะครับผมที่ผมไปขโมยสู้กับแชงคุดนะครับทำให้เขาเข้ามาโจมตีผมเป็นการ PVP กันเกิดขึ้นนะครับผม เขาโจมตีผมด้วยครับด้วยท่าวงกว้างนะโหเราโดนแค่สะกิดแค่นิดเดียวเรายังลดเยอะขนาดนี้เลยเราจะต้องหลบไปหลบมาให้ได้เร็วกว่านี้นะครับผมใช้ท่าลาวายิงเข้าไปเสร็จปุ๊บไม่โดนนะครับยิงโคตรยากเลยท่านี้นะครับผม แล้วก็ระหว่างนั้นเขาโจมตีแต่ไม่โดนผมนะครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไปสู้กับใครสักคนหนึ่งและก็โดนคนคนนี้ฆ่าครับผมและมันก็ฆ่าผมด้วย ทำไมเขาเกเรอย่างนี้ล่ะครับผมเราจะ1-1กันอยู่นะครับผม และผมก็เดินทางมาที่หมู่บ้านแมกมานะครับเพื่อที่จะมาเก็บเลเวลต่อนะครับผม เรารับที่ quest นะครับผมมิวโซเจอร์อ่านถูกหรือเปล่า MIL เนี่ยมันคือตัวอะไรครับผมเราเก็บเลเวลคนแถวนี้ต่อนะครับผมเก็บเลเวลกันแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ตามสโลแกนของเรานะครับผมเอ้ามีใครมาแย่ง last kill ครับผม ผู้เล่นเกเรนะครับที่มีผ้าคลุมโดฟามิโก้ครับผม เขาอยู่ไหนนะ จะมาโจมตีเราอีกไหมไม่เป็นไรเราเก็บเลเวลต่อนะ กับโซเจอร์มิววอริเออร์เอ้าโจมตีผมเฉยเลย เอ๊ะทำไมเขาเกเรอย่างนี้เนี่ยให้หลบก่อนหลบก่อนพลังผมเริ่มจะลดนะครับผมเกือบตายอ่ะเฮ้ย เขาใช้หอกไล่ฟันอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วผมโดนแค่ปลายหอกเองเนี่ยถึงขั้นกับตายเลยนะไม่เป็นไรเราเก็บเลเวลไปเราไม่เกเรใครเขานะครับผมใช้ดาบที่มาใหม่จากแซงคูดนะครับฟันไปเพื่อที่จะเก็บเลเวลดาบนะครับผม เลเวลดาบของเราเนี่ย จะได้เพิ่มขึ้นสักทีเอาเจอเขาครับผมอยากจะแก้แค้นนะครับผมก็เลย เปิด PVP แล้วก็ยิงท่าไม้ตายระหว่างที่เขาเก็บเลเวลเขาแดงแล้วครับผมแล้วเราก็ใช้ skill ไม้ตายของเราคือสเกลรอบกัดนะครับผมโจมตีเขาด้วยท่าลาวาทะลักเขาตายไหมครับ เขายังไม่ตายนะครับผมโหเขาใช้ท่า โหน้ำแข็งใส่เรานะครับผมเขาจะเข้ามาฟันผมแล้วแต่ว่าผมมีเลือดเยอะกว่าผมไม่กลัวนะครับผมและใช้ท่าลาวาระเบิดจนเขากลายเป็นไอในที่สุดนะครับผม การต่อสู้ผ่านมาที่ยกที่2ครับผมตอนนี้สู้กันไปเสร็จปุ๊บเลือดแต่ละคนก็เหลือน้อยกันนะครับไม่ใช่เขานะครับผมนี่แหละครับเหลือน้อยครับเอ้าเขาก็แดงเหมือนกันระหว่างนั้นผมก็รีบใช้ท่าลาวาต่างๆนะครับไล่ครับผมเขารีบไปหลบหลังบ้านนะครับผม ยิงกันไปสูสีนะครับตานี้สูสีครับผมเขาก็ กระโดดไปกระโดดมาเพื่อไม่ให้เรายิงเขาได้โดนนะครับผมก็ใช้ท่าลาวาระเบิดนะครับผมไอ้โดนระเบิดอ้าวแล้วโดนสะกิดไปหอกอีกแล้วนะครับผม โดนผมจนผมตายและก็เป็นรอบที่3นะครับผมสู้กันใหม่ครับผมเจอกันบ่อยๆจะได้สนุกแล้วก็จะได้ เก่งกันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมการโจมตีของเขานะครับผมโดนเหมือนกันนะครับจนเลือดเหลืองนะครับผมยังเขียวอยู่นะแต่ผมไม่อยากจะเข้าไปใกล้เขาเลยหอกเขาแรงมากเลยครับผมแล้วเขาก็ยิงผมจนกลายเป็นน้ำแข็งและโดนทุบอีกหลายทีปัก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 โอ้โหเฮ้ยจะตายแล้ว โอ้โหโหดจริงๆเลยไอ้คนนี้นี่ปุ๊บระหว่างนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับ ผมมองแล้วนะครับว่าเขาจะต้องวิ่งมาเส้นตรงนะครับผมใช้ท่าตบสวนไปจนเขาละเหยกลายเป็นไอครับผม การต่อสู้ก็สนุกไปนะครับผมและเราก็เก็บได้ว่ากันต่อไปนะครับเอ้า เด็กคนนี้มันเด็กน้อยมาขวางทางผมอะครับผมก็แค่ใช้เรา เขาตายนะครับขอโทษทีนะครับผมก็มาเก็บเลเวลที่จุดอื่นนะครับผมเป็นปลายห้องของถ้ำอาคาอินุนะครับผมไอตัวนี้มันสามารถ blink ได้ด้วยนะครับผมแวบไปแวบมาอย่างเงี้ยผมตอนนี้ผมเริ่มใช้ดาบของ แซงคูดนะครับผมแล้วก็ใช้ท่าลาวาครับเป็นมีทั้งท่าดาบด้วยท่าลาวาด้วยนะครับผมเจออาคาอินุ ดูหน้ามันสิครับมันไม่ธรรมดาวิ่งเข้ามาแกวิ่งเข้ามาหาฉันทำไม ฉันจะฆ่าแก เฮ้ยฉันแค่มาเยี่ยมเยียนนะอาคาอินุเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอใครเป็นเพื่อนแก เราใช้ผลลาวาเหมือนกันนี่ เอ้าแกใช้ท่าสายฟ้าแกไม่ใช่พวกเดียวกับฉันฉันต้องต่อยสวนไปโอ้ มันหนักจริงๆเลยครับต้องกลับมาเก็บเลเวลกันต่อนะครับผม และเราก็เก็บเลเวลกันแบบดุดันไม่เกรงใจใครกันอีกรอบนะครับผมใช้ท่าลาวาเท่าที่จะมีเราจะใช้ท่าลาวาฆ่าลาวานะครับผมก็เลยฝึกท่าลาวาเป็นพิเศษทุกครั้งที่เลเวลขึ้นก็จะไปบวกที่ ท่าพลังของผลปีศาจนะครับผมฟันด้วยครับผมเพราะว่าผมก็อยากได้ skill ของดาบแชงคูดเหมือนกัน มากันอีกรอบนะครับผมตอนนี้เลือดมันเริ่มเหลือน้อยเพราะว่าเราไปสู้กันมันมาเมื่อกี้ครับผมมันยังไม่ได้รีเลือด ใช้ท่าดาบนะครับผมแต่เลือดเราก็เหลือน้อยพอๆกับเขานะครับผม วิ่งหลบครับเป็นวงกลมครับผมเพราะว่าเขาจะเวียนหัวและเราก็สู้เขาอย่างง่ายๆนี่ครับเขามองเราไม่เห็น <laughs> แต่ท่าเราก็ไม่โดน ครับวิ่งไปวิ่งมาครับใช้ท่าตบสวนไม่เดินเข้ามาครับผมอาคาอินุเหมือนรู้จังหวะของเรานะครับเฮ้ว่าเราจะใช้ท่าตอนไหนนะครับเขาเหมือน มีอาบะไอเขาเรียกว่าอะไรนะฮาคิสังเกตการแบบระดับสูงจนผมโดนอาคาอินุตบตายไปอีกแล้วครับผม เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปล้างแค้นกันใหม่นะครับผม เราไปรับ quest แล้วเราก็ไปล้างแค้นกับอาคาอินุกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตอนนี้ผมเก็บเลเวลมาอย่างดีนะเห็นไหม417นะครับผมเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่เลเวลเต็มๆกันด้วยกันทั้งคู่นะครับเพื่อเป็นการแฟร์นะครับผมใช้ท่าตุ้มครับผมลาวาตบด้วยลาวาตบ รับรองครับอาคาอินุก็อาคาอินุครับผมเขาไม่เห็นเราเป็นเพื่อนแล้วนี่ครับทำยังไงได้ผมใช้ท่าฟันนะครับผมท่านี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูหยุดนิ่งนะครับผมและเราก็ ใช้ท่าต่อยสายฟ้าปุ๊บอย่าเข้าไปใกล้เขาครับออกมาก่อนนี่ผมเกือบจะลืมตัวนะครับว่าอย่าอยู่ใกล้เขาครับผมเขาโจมตีเราแรงมากแล้วเราก็ฟันเขาครับให้เพื่อหยุดครับแล้วท่าลาวาระเบิดครับผม ซึ่งเป็นไม้ตายของผมนะครับผมทำให้เขาหยุดนิ่งนะครับผมและใช้ท่าสายฟ้าต่อยไปนะครับผม ระหว่างนั้นอาคาอินุใช้ท่าไม้ตายนะครับผมแต่ผมหลบมาได้นะแต่ก็ใช้ท่าฟันรัวๆนะครับผมไม่กลัวเขาหรอกนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาใช้ลาวาตบ ตอนนี้เลือดต่างคนต่างใกล้จะหมดแล้วนะครับเขาก็แดงแล้วเราก็ เริ่มจะเหลืองแล้วครับผม ชกครับผมโอ้ย เกือบตายแล้วครับผมอีกทีเดียวเขาก็อีก 2-3 ที ผมก็ยิงไปนะครับผม และเขาก็ กลายเป็นเลเวลของผมเรียบร้อยนะครับผมระหว่างนั้นผมก็เดินทางมาที่เกาะของโฮดี้นะครับผมมนุษย์เงือกสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ดุดันไม่เกรงใจใครยิ่งกว่าอาลองนะครับผม เราก็เดินเข้าไปในนี้นะครับผม น้ำวนเชื่อไหมว่ากว่าผมจะมาถึงในนี้ได้เนี่ย ผมวนเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยครับผมก็เก็บเลเวลกับพวกมนุษย์เงือกลูกน้องนะครับผม พวกนี้ก็โจมตีกัน ถ้าดาบสายฟ้า ใช่ไหมหรือดาบสุญญากาศกันแน่ผมก็โจมตีเขาจนเลเวลขึ้นถึง425นะครับผม การต่อสู้ยังดุดันเหมือนเดิมนะครับผมและระหว่างนั้นผมก็เข้าไปเก็บเลเวลยังไม่ลดละนะครับผมนี่ครับเลเวลเริ่มขึ้นนะครับผมท่าลาวาของผมก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแยกกันฟันนะครับแบ่งกันฟันไปเฮ้ย แกฟันฉันฟันฉันฟันแกนะ เก็บเลเวลดาบด้วยครับผมเผื่อดาบมันจะตีแรงนะครับเข้าไปหาอาลองนะครับผม อาลองของเราอะครับผมอยู่บนบัลลังก์นะครับผมมันใช่อาลองที่ไหนแล้วครับผมพูดผิดนะครับมันคือโฮดี้นะครับเห็นไหมครับผมโฮดี้ใส่หมวกครับผม โฮดี้ไม่ธรรมดานะครับผมถึงเขาจะเป็นเด็กรุ่นหลังจากอาลองนะครับแต่ว่าความโหดเหี้ยมของเขามากกว่านะครับผมเขาเป็น มนุษย์เงือกที่มีความแค้นเคืองมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับผมใช้ท่าสายฟ้าโจมตีด้วยท่ามัด ครับผมเขาใช้ท่า มันดึงอย่างนั้นนี่ด้วยเหรอ ขี้โกงจังเลยครับผมใช้หอกดึงได้ยังไงดึงตัวแบบนี้ผมก็เสียเปรียบสิครับผมแต่ว่าการโจมตีของผมเขายังไม่ลดเลยนะครับผม เขายังทำอะไรผมไม่ได้นะเห็นไหมครับผมยังเก่งนะครับผมตอนนี้ผมเก่งมากครับผมดึงผมมาเฉยเลยผมก็โดนเขาฟันเอ้าโอ้โหโดนแค่2ทีเกือบหมดนะครับผม เราก็ใช้ท่าลาวา ยิงไปนะครับไอ้นี่ตอนแรก มันไม่เอาจริงนะครับผมตอนนี้มันเปลี่ยนร่างเห็นหน้าไหมครับผมมันเปลี่ยนเป็น เหมือนปลากระเบนนะครับผมไอ้ยิงมาปุ๊บหลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับดูลาดราวว่ามันจะใช้ท่าที่โจมตีเราและเราก็ใช้ท่าลาวาทรัคเป็นไม้ตายของเราครับหยุดชะงักใช่ไหมครับผมยิงนะครับผมยิงด้วยลาวาระเบิดนะครับผม มันก็หยุดนิ่งครับผมท่านี้จะตึงขานะครับผมรับรองโดนเสร็จปุ๊บ ยังไงก็โดนตรึงครับผมทั้งสายฟ้าทั้งท่าดาบโดนตึงหมดครับผมมีแต่ท่าตรึงตัวนะครับผมตอนนี้ผมกลายเป็นตัวตึงไปหมดแล้วครับผม แล้วก็ยิงด้วยครับท่าลาวาระเบิด ตบครับผม อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนกำลังงงมุมกล้องอยู่ฟึบ เปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้าก่อนนะแล้วก็พุ่งไป ใกล้จะตายแล้ว แต่ผมว่าตัวนี้ก็อึดนะครับผมอึดอยู่เหมือนกันน่ะคือเขามีสองร่างครับผมร่างเดียวก็แย่แล้วนะครับแต่ว่าร่างแรกนี่เหมือนจะทำอะไรผมไม่ได้เลยครับผมตอนนี้ต่างคนก็ต่างเลือดเหลือน้อยด้วยกันทั้งหมดนะครับเขาก็แดงเราก็เหลือปริ่มๆนะครับแล้วก็ใช้ท่าหมัดโจมตีจนกลายเป็นเลเวลให้ผมในที่สุดนะครับผมและมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับที่เราคุยกันไว้ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนผลกันนะครับผมแล้วดูที่ว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับผมสุ่มดีกว่านะครับผมอยากเอาเงินใช้จริงๆเลย 92,000 เนี่ยจะได้อะไร1 2 3กดปุ๊บ ได้อะไรครับผม ผล แสงนะครับผมเป็นรูปดาวกระจายนะครับผม มีคนมาขอผมนะครับเฮ้ย ขอผลหน่อยได้ไหม เชื่อไหมว่าผมก็อยากจะให้เขาแล้วครับผมแต่ว่าผมเห็นผล แมกมาแล้วผมทำใจยากจริงครับสู้ใครเขาไม่ได้เลยผมก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมเขาก็ ให้ข้อมูลผมมานะครับว่า นายควรเปลี่ยนนะผลแมกมาของนายอ่ะมันเอาไม่อยู่แล้วล่ะนายสู้กับใครนายก็เสียเปรียบ โอเคครับผมก็จะกินแล้วนะครับผม โอเคนะขอเปลี่ยนนะครับเพื่อนผมขอไม่ให้คุณนะ จะกินนะ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นดาวไหม ปุ๊บ เงียบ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  รสชาติเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะจินตนาให้ผู้ชมจินตนาการตามผมนะครับรสชาติมันสว่างเจิดจ้าเหมือนกับแสงสว่างนะครับผม เห็นไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยสิครับผมนี่ครับปิดคลิปด้วย ดาบแสงครับผมตอนหน้าเรามาดูผลแสง กันดีกว่านะครับว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับผม